กฏแห่งกรรมเรื่องที่สิบสี่ นอกฝัน ความฝัน เป็นหัวข้อที่มีผู้ได้กล่าวถึงกันมามากแล้ว ทั้งว่าด้วยมูลเหตุและผลแห่งความฝันนั้น แต่ข้อเขียนของข้าพเจ้านี้ไม่ได้มีความมุ่งหมายที่จะแสดงถึงมูลเหตุ และผลที่เกิดจากการฝันของข้าพเจ้า บังเอิญมีความเกี่ยวข้องถึงความหมายตามวัตถุประสงค์ ที่จะได้กล่าวในหนังสือนี้ประการหนึ่ง กับความประหลาดมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นทั้งในขณะฝัน และขณะที่ตื่นอยู่ ของข้าพเจ้าอีกประการหนึ่ง เป็นที่น่าพิศวงอย่างยิ่ง สมควรแก่การนำมาเล่าสู่ท่านที่เคารพรักทั้งหลาย เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กอยู่ในวัยรุ่น บ้านข้าพเจ้าอยู่ทางอำเภอบ้านทวาย เดี๋ยวนี้เป็นอำเภอยานนาวา ในหมู่บ้านทวายนั้น ชาวบ้านส่วนมากเป็นชาวทวาย และพูดภาษาทวายได้ฟังคล้ายพม่า หมู่บ้านทวายดังกล่าว ในสมัยนั้นมีชาวไทยปะปนอยู่บ้างเป็นส่วนน้อย มีวัดอยู่ในพุทธศาสนาวัดหนึ่ง เจ้าอาวาสเป็นชาวทวาย ผู้คนเคารพนับถือท่านมากทั้งชาวไทย ชาวจีน ชาวพม่า และผู้นับถือศาสนาทั่วไป ชาวบ้านมักเรียกท่านว่าท่านใหญ่ ท่านมีรูปร่างที่สูงสง่า มีหูยาว อารมณ์ดีเยือกเย็น เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา และเป็นภิกษุที่ถือวินัยเคร่งครัด มีอิริยาบถสำรวม นอกจากนั้นยังเชี่ยวชาญทางวิปัสสนากรรมฐาน เป็นที่เคารพนับถือกันทั่วไป บรรดาชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธาท่าน เมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยแม้มีอาการหนักถึงขนาดหมอไม่รับ ก็มักไปหาท่านช่วยเหลือ ท่านจะเข้าสมาธิดูทางกระแสจิตในตอนกลางคืน พอตอนเช้า เมื่อข้าพเจ้าของไข้ไปหา ท่านจะแจ้งให้ทราบถึงวิธีการรักษา หรือบอกอาการทางโรคให้ทราบ และแนะนำให้ไปหาหมอที่มีรูปร่างลักษณะดังที่ท่านบอก หรือไม่ก็บอกทิศทางที่ไปตามหมอที่จะมารักษา เท่าที่ข้าพเจ้าทราบส่วนมาก ผู้ที่ได้รับการรักษาตามคำของท่าน มักหายเป็นปกติ ท่านไม่เคยเรียกร้องสิ่งตอบแทนจากผู้ใด และช่วยเหลือทุกคนที่ไปหาท่านเหมือนกันหมด เมื่อเด็กๆข้าพเจ้ามีเพื่อนเป็นลูกศิษย์ของท่านใหญ่ เมื่อคราวโรงเรียนหยุดข้าพเจ้าก็เคยเข้าไปคลุกคลีอยู่ในวัดเสมอ มีบางครั้งมีพระบางองค์เกิดอาพาธไปบิณฑบาตไม่ได้ ข้าพเจ้ารับอาสาไปรับบาตรตามชาวบ้านแทน ในสมัยนั้นศิษย์วัดไปรับบาตรแทนพระที่อาพาธได้ การทำบุญรู้สึกว่ามีชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธามาก ตามบ้านเรือนของชาวบ้านทั้งชาวไทยและชาวทวาย จะสร้างม้าไว้หน้าบ้าน ทุกบ้านสำหรับตั้งขันข้าวและถาดอาหารคาวหวานเพื่อรอใส่บาตรพระ ที่วัดนี้ พระออกบิณฑบาตเช้าแถว เป็นระเบียบ ที่วัดนี้พระออกบิณฑบาตเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยตามลำดับ คือท่านใหญ่เจ้าอาวาสเป็นผู้เดินนำหน้า และรองลงไปตามอาวุโสของพระที่มีพรรษามากน้อย ตลอดไปถึงหางแถวคือเณร รวมทั้งสิ้นประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ รูป พอได้เวลาย่ำรุ่งก็เดินออกจากวัดไปยังหมู่บ้าน ออกถนนใหญ่แล้วเดินอ้อมกลับวัด ระยะทางไม่ไกลนัก และเป็นทางเดินประจำทุกวัน พระทุกรูปได้ข้าวเต็มบาตร ถึงกับบางครั้งต้องมีศิษย์ไปคอยนำกระบุงถ่ายในระหว่างครึ่งทาง ซึ่งนับว่าที่วัดนี้มีประเพณีอย่างหนึ่ง คือในวันขึ้นสิบสี่ค่ำก่อนออกพรรษาในตอนเย็นวันนั้น จะมีชาวบ้านนำขันใส่ข้าวสาร ผลไม้อื่นๆไปไว้ที่ศาลาวัด แต่ยังไม่ถวายพระ พอตกเวลาตีหนึ่งหรือตีสอง หลังเที่ยงคืน ทางวัดจะจัดการหุงข้าวที่ชาวบ้านนำไปนั้น เป็นกระทะใหญ่ๆ หลายกระทะ แล้วก็ให้เด็กศิษย์วัดและชาวบ้านที่อาสาเที่ยวตะโกนเป่าร้องชาวบ้าน ให้ไปปั้นข้าว ซึ่งเรียกกันว่าปั้นข้าวคาถาพัน ที่วัด เด็กๆก็จะไปร้องบอกตามบ้านจนทั่วถึงกัน ให้รีบมาปั้นข้าวคาถาพัน ทางวัดจะจัดหากระด้งไว้ให้พร้อมสรรพ เมื่อชาวบ้านมาถึงพร้อมเพรียงกันแล้ว ศิษย์วัดก็จัดการนำข้าวที่ชาวบ้านหุงเตรียมไว้ มาเทลงในกระด้ง พวกชาวบ้านก็คงจะลงมือปั้นข้าวขนาดเท่าฟองไข่เป็นไข่เป็ด หรือว่าส้มเขียวหวาน หรืออุตริปั้นโตกว่านั้นก็สุดแล้วแต่ศรัทธา แต่บางคนก็หุงและปั้นมาจากบ้าน นำมาสมทบที่วัด เมื่อครบจำนวนพันก้อน ผลไม้ต่างๆ ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องไทยธรรม เหล่านั้นครบสิ่งละหนึ่งพันทุกอย่าง พอได้อรุณแสงเงินแสงทองขึ้น ท่านใหญ่กับพระลูกวัดก็ลงจากกุฏิไปทางท้ายโบสถ์ซึ่ง ชักปารำไว้ เมื่อให้ศีลให้พรแล้ว พวกชาวบ้านก็ถวายอาหารและถวายข้าวคาถาพัน แล้วพระก็เริ่มเทศมหาชาติเรื่อง เวสสันดรชาดก รวดเดียวติดต่อกันตลอดทั้งสิบสามกัน เริ่มตั้งแต่ รุ่งเช้าก่อนวันออกพรรษา ถึงเช้าวันรุ่งขึ้นซึ่งพอดีเป็นวันออกพรรษา แรมหนึ่งค่ำ อาศัยเหตุดังนี้ทำให้ข้าพเจ้ามีความแม่นยำมากขึ้นเพราะก่อนจะออกพรรษาเป็นวันสำคัญดังกล่าวข้าพเจ้าได้นัดกับเพื่อนๆไว้ว่า จะมาช่วยกัน ไปช่วยที่วัดทำบุญคืนวันปั้นข้าวคาถาพัน เพื่อจะได้ไปปลุกเจ้าภาพที่บ้านในคืนนั้น ตามธรรมดาเมื่อข้าพเจ้ารับประทานอาหารเสร็จในตอนค่ำแล้ว มักออกเดินเล่นเป็นประจำเสมอ เริ่มเดินจากถนนสาทรฝั่งใต้ ผ่านโรงพยาบาลเซนหลุย ถึงโรงสีคุณชม และจึงกลับบ้าน ในสมัยนั้นถนนสาทรฝั่งใต้ริมทางมีแต่นาข้าวเป็นส่วนมาก มีบ้านเรือนราษฎรเล็กน้อยห่างๆกัน ส่วนทางฝั่งเหนือก็จะมีป่าต้นกระถิน ฉะนั้นหลังโรงภาพยนตร์เซนหลุยออกไป เมื่อพ้นฤดูทำนาจึงกลายเป็นทุ่งกว้าง จะมีบ้างเล็กน้อยที่เป็นไร่ผักของชาวจีน ซึ่งเช่าที่เจ้าของบ้านยกร่องปลูกผัก เมื่อก่อนถ้าเรียกว่าถนนสาทรไม่มีใครได้รู้จัก แม้กระทั่งจีนลากรถ เพราะส่วนมากเรียกกันว่าคลองเจ้าสัวยม ค่ำวันนั้นข้าพเจ้าได้ออกไปเดินเล่นตามปกติ แต่ใจยังมุ่งและเป็นห่วงถึงการจะไปทำบุญที่วัด และกำหนดที่นัดเพื่อนไว้ให้ไปตามที่บ้าน จึงได้รีบกลับเข้านอนแต่หัวค่ำ ครั้นแล้วในความรู้สึกของข้าพเจ้าก็เลื่อนลอยเต็มไปด้วยความฉงนสนเท่ เพราะปรากฏว่าสถานที่ข้าพเจ้ากำลังยืนอยู่ณที่ใด ตำบลใด ทั้งที่แสงเดือนในคืนสิบสี่ค่ำแจ่มจำรัดอยู่กลางฟ้า ข้าพเจ้าพยายามเหลียวมองสังเกตไปรอบๆบริเวณ ก็ยังนึกไม่ออกอยู่นั่นเองว่าตนเองอยู่ที่ไหน จะว่าเป็นทุ่งโรงพยาบาลเซนหลุยก็ไม่ใช่ เพราะนั่นอากาศค่อนข้างเย็นภูมิประเทศเบื้องหน้าเป็นทุ่งไกลสุดลูกหูลูกตา ข้าพเจ้ากำลังเดินเลาะอยู่ชายทุ่งด้านหนึ่ง นึกเท่าไรก็นึกไม่ออกว่า หลงเข้าไปอยู่ในตำบลใด เป็นแต่รู้สึกตัวว่าได้หลงทางเสียแล้ว ครั้นจะไปเที่ยวถามใครก็ไม่เห็นมีคนเดินผ่านมาเลย จึงตัดสินใจออกเดินเรียบชายทุ่งไป ซึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นละเมาะไม้ไม่มีบ้านคนเช่นกัน ข้าพเจ้าเดินอยู่เช่นนั้นเป็นเวลานานโขกระทั่งถึงหัวโค้งที่ชายละเมาะยื่นออกมา พอเลี้ยวหัวโค้งไปเล็กน้อย มองไปเบื้องหน้าแลเห็นแสงไฟวอมแวม เป็นจุดข้างหน้าไกลออกไป ข้าพเจ้าดีใจเพราะที่นั่นแสดงว่าต้องเป็นบ้านคน จึงรีบสาวเท้าเพื่อให้ถึงเร็วๆ อีกครู่หนึ่งก็ใกล้เข้าไปจนได้ยินเสียงขูดมะพร้าวและตำน้ำพริก เมื่อถึงหน้าบ้านนั้นสังเกตได้ว่าเป็นเรือนไม้ชั้นเดียว ใต้ถุนสองมีบันไดขึ้นลงทางหัวเรือ ซึ่งเป็นนอกชานโล่งๆ แบบบ้านชาวนาในชนบท มีความอยู่ใต้ถุนเรือน และเป็นกี่ตัวมองไม่ค่อยชัดถนัด หน้าบ้านมีต้นไม้ขึ้นอยู่ แผ่เงามืดครึ้มไปทั่วลานดินหน้าบ้าน บนเรือนจุดตะเกียงซึ่งไม่ค่อยสว่างนัก มีควันตลบ ดูเหมือนเป็นตะเกียงลาน ซึ่งลานเสียไม่ได้ใช้ ตัวเรือนโล่งๆไม่มีฝา ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง มองดูคล้ายๆสารวัตร มีหญิงสาวสี่ห้าคนกำลังทำอาหารอยู่ในครัว ซึ่งทำด้วยไม้กระบอกผูกไว้พอเป็นเขต ไม่สู้แน่นหนานัก จึงร้องถามออกไปว่า ขอโทษเถอะครับ ทางไปคลองเจ้าสวยยมไปทางไหน แล้วตอบลงมาว่า พวกฉันไม่รู้จักหรอกจ้านาย คลองอะไรนั่นน่ะ ฉันไม่เคยได้ยินชื่อเลย นายหลงทางมาหรือ อีกเสียงหนึ่งร้องถามลงมา ข้าพเจ้าจึงตอบว่า จ้ะ ฉันหลงทางมา อ้อ แล้วบางรักล่ะไปทางไหนจ๊ะ ไม่รู้จ้ะนาย และศาลาแดงละจ๊ะไปทางไหน ไม่รู้จักจ้ะนาย ข้าพเจ้าถึงกับยืนงงและอึ้งไปครู่หนึ่ง นึกแปลกใจว่าหน้าที่ซึ่งข้าพเจ้ายืนอยู่บัดนี้ เป็นแห่งหนตำบลไหนกันแน่ ชาวบ้านที่นี่จึงไม่รู้จักบางรักและศาลาแดง ขณะนั้นข้าพเจ้าลองถามไปอีกว่า ถ้างั้นรู้จักบางกอกไหม กรุงเทพน่ะ ที่นี่อยู่ในกรุงเทพหรือที่ไหน ไม่รู้จ้ะนาย ข้าพเจ้าถึงกับตะลึงอยู่ชั่วครู่ นี่ข้าพเจ้าอยู่ที่ไหน คนเหล่านี้เป็นใครอยู่ที่ไหน จึงไม่รู้จักบางกอกหรือกรุงเทพ มันจะเป็นไปได้หรือว่าข้าพเจ้าได้เดินทางมาจนพ้นเขตกรุงเทพ จนไม่มีใครรู้จัก แล้วเกิดหวั่นหวาดวิตกไปต่างๆ เสียงหญิงสาวบนเรือนพูดปรึกษากันซุบซิบ แล้วมีเสียงร้องบอกลงมาอีกว่า ถ้านายหลงทางมาค้างกับเราเสียที่นี่ก็ได้ แล้วพรุ่งนี้ค่อยไป เราจะจัดที่พักให้ เชิญสิจ๊ะ แล้วหญิงสาวเหล่านั้นก็หัวเราะกันคิกคัก นิสัยของข้าพเจ้าในตอนนั้น ซึ่งอายุเพิ่งจะย่างวัยหนุ่ม เป็นคนขี้อายในเรื่องผู้หญิงมากอยู่ เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของสาวๆ และเชื้อเชิญให้ขึ้นไปพักบนเรือนในเวลาค่ำคืนเช่นนั้น ก็บังเกิดความกระดากอาย และประหม่าจนแข้งขาสั่น แข็งใจตอบขึ้นไปว่า ขอบใจจ้า แต่ฉันจำจะต้องรีบกลับบ้าน เพราะพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปทำบุญที่วัด อีกประการหนึ่งผู้ปกครองทางบ้านจะเป็นห่วง ค้างเสียที่นี่เถิดนาย เสียงหญิงคนหนึ่งร้องบอกกังวาน เสียงหวานและเยือกเย็น ดึกดื่นป่านนี้อย่าเดินทางเลยจ้านาย มีอันตรายมาก เราอยู่กันสี่คนพี่น้องเท่านั้น ไม่มีคนอื่นหรอก มีแต่ผู้หญิงเท่านั้น ข้าพเจ้าแปลกใจอีกที่หญิงสาวทั้งสี่พี่น้องนี้ ช่างมีชีวิตและความเป็นอยู่อย่างประหลาด ครอบครัวของหล่อนไม่มีผู้ชายอยู่ด้วยเลย จะเป็นไปได้หรือที่ลำพังหญิงสาวสี่คนพี่น้องจะอาศัยอยู่ที่ปลายทุ่งกว้าง อันเปล่าเปลี่ยวเช่นนี้ เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง สักหลังก็ไม่มี หล่อนกล้าหาญชันชัยอะไรอย่างนี้ ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังขบปัญหา อันน่าเวียนหัวอยู่นั่นเอง ก็ได้ยินเสียงร้องเร่งมาอีก ไงล่ะจ๊ะ เร็วๆ เร็วๆเข้าเถอะนาย ขึ้นมาบนเรือฉันก่อน ไม่ต้องเกรงใจ พรุ่งนี้เช้าจึงค่อยไป เชื่อฉันเถิด ดึกๆ อย่างเนี้ย เดินทางแถวนี้ไม่ดีหรอก ค้างเสียที่นี่แหละ ข้าพเจ้ายิ่งกระดากมากขึ้น บ้านที่มีแต่ผู้หญิงเท่านั้น ถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้ชาย คนเดียว จะค้างอยู่กับผู้หญิงถึงสี่คน ได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นยังไม่นึกเชื่อว่าจะมีผู้ชายอยู่ในบ้านนี้เลย ความรู้สึกของข้าพเจ้าจึงมีทั้งความกลัว และความอายและคนกัน ขอบใจจ้ะ แต่ไม่ไม่ต้องหรอกจ้ะ ฉันจะรีบไป ลาก่อนนะจ๊ะ แล้วข้าพเจ้าก็รีบผละออกจากที่นั่น คงมีเสียงร้องเรียกให้กลับไปก่อน และวิงวอนอีกหลายคำจากหญิงสาวบนเรือน แต่ข้าพเจ้าคงรีบเดินสาวเท้าเร่งให้พ้นหน้าบ้านนั้นโดยเร็ว ข้าพเจ้าคงเดินดุ่มมุ่งต่อไปข้างหน้าอย่างไม่มีจุดหมาย และมืดมนเต็มที อาศัยเพียงแสงเดือนที่กระจ่างส่องมา ให้เห็นตอไม้และหลุมบ่อพอเดินมุ่งต่อไปข้างหน้าได้ มีความหวังเพียงแต่ว่าคงจะได้พบบ้านคน และถามถึงหนทางกลับบ้านเท่านั้น แง่คิดมีปากอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวคนหลงทาง แต่แล้วข้าพเจ้าก็เหลียวมองออกไปในทุ่ง ห่างออกไปไม่ไกลเท่าใดนัก ก็มองเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังล้อมกองไฟกันอยู่ มีจำนวนสักหกเจ็ดคน ต่างก็มีผ้าคลุมศีรษะเป็นสำคัญเหมือนกันหมดทุกคน ข้าพเจ้าเดาว่าคนพวกนี้เป็นพวกต้อนวัวไปฆ่าโรงสัตว์ที่ถนนตก และมักล้อมวงสุมไฟกันหนาว คอยเวลาต้อนรับวัวไปโรงฆ่าสัตว์ หรือไม่ก็เอาลงเรือ ขึ้นเรือใหญ่ส่งขายต่างประเทศ จึงตรงเข้าไปเพื่อจะถามดู เพราะอย่างไรเสียก็ต้องรู้จักถนนตกแน่นอน เมื่อรู้ทางไปถนนตกแล้ว ก็คงหาทางกลับบ้านได้ไม่ยากเย็น เมื่อเข้าไปใกล้พอเห็นได้ถนัด นึกแปลกใจอยู่บ้างที่คนเหล่านั้นมีคลุมศีรษะ เสียเกือบมิดหมดทุกคน เหมือนหนาว หนักหนา ยิ่งกว่านั้น ข้าพเจ้าเหลียวมองไปรอบๆไม่เห็นมีวัวควายผูกอยู่เลย จึงนึกหวาดระแวงว่าพวกนี้อาจเป็นโจรคอยปล้นสะดมก็ได้ แต่ขณะนั้น ขณะที่ความคิดของข้าพเจ้ากำลังสับสนอึงอนด้วยปัญหา และความสงสัยระแวงใจต่างๆ พร้อมกับเท้าซึ่งเดินเรื่อยใกล้หมู่คนในยามวิกาล เหล่านั้น เขาไปอีกประมาณสิบกว่าก้าว ก็ถึงข้างหลังของคนพวกนั้นคนหนึ่ง ข้าพเจ้าต้องหยุดชะงักด้วยความสะดุ้ง เกิดหวาดไปเอง ก็พอดีกับร่างที่หันหลังอยู่นั้นเหลียวมามองข้าพเจ้า คุณพระช่วย ข้าพเจ้าแทบล้มสิ้นสติอยู่ตรงนั้น ด้วยความตกใจสุดขีด เพราะร่างที่หันมามอง พร้อมเปิดผ้าคลุมหัวออก มันเป็นหัวกะโหลกผีชัดๆ ในตากลวง ลึก ข้าพเจ้าถอยหลังกรูด ยังเห็นปีศาจนั้นยื่นมือ มีแต่กระดูกขาวโพลน กวักมือเรียกข้าพเจ้าเข้าไปร่วมวงด้วย ความกลัวเข้าสิงหัวใจข้าพเจ้ายังไม่มีอะไรหักห้ามได้ ขนลุกซู่ เลือดในกายชาเย็น ขณะนี้ความคิดของข้าพเจ้าหมด มีแต่ความหวาดวิตกกลัว คิดจะหนีหนีไม่ได้ หนีไปให้พ้นโดยเร็วที่สุด ความคิดบอกตัวเองว่า นั่นคือผี ซึ่งจะต้อง หนีไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แล้วข้าพเจ้าก็หันหลังออกวิ่งอย่างสุดฝีเท้า วิ่งไม่คิดชีวิต วิ่งไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง จะไปถึงแห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่ ข้าพเจ้าวิ่งไปกับเพื่อน หนีให้พ้นปีศาจร้ายเท่านั้น แต่ข้าพเจ้ายังได้ยินเสียงกังวานตามมาเบื้องหลัง มีทั้งเสียงกรีดแหลมและโหยหวน มีกังวานเยือกเย็นจับใจ เคล้าละคนกับเสียงร้องเพลง สำเนียงต่ำๆเป็นจังหวะ ฟังแล้วขนหัวลุก แต่อดที่จะเหลียวไปมองไม่ได้ แล้วข้าพเจ้าก็ต้องตกใจขึ้นอีกเป็นทวีคูณ เพราะปีศาจที่เห็นอยู่เมื่อแรกหกเจ็ดตัวนั้น บัดนี้เพิ่มขึ้นอีกเป็นสิบสิบตัว และพากันกวดไล่หลังข้าพเจ้าเป็นระยะกระชั้นชิด ข้าพเจ้าเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นอีกด้วยความตกใจ แต่เมื่อเหลียวไปดูคุณพระช่วย มันเพิ่มขึ้นอีกแล้วมีจำนวนเป็นร้อยๆฝูง เพียงแต่มันโคลงตัวซ้ายทีขวาทีกับจังหวะเพลงที่ต่ำๆ แต่ดูมันกระชั้นชิดเข้าทุกที ทั้งที่ข้าพเจ้าได้วิ่งสุดฝีเท้าอย่างไม่คิดชีวิต เลี้ยวไปครั้งไร เจ้าพวกผีเฝ้าทุ่งเหล่านั้นก็ยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้น จากร้อยเป็นพัน แล้วก็เป็นจำนวนหมื่น ซ้ำยังกระชั้นชิดเข้ามาตลอดเวลา ข้าพเจ้ายังคงวิ่งต่อไปข้างหน้าด้วยความหมดหวัง หากเท้ายังทำหน้าที่ต่อไป เพราะความกลัวเท่านั้น ข้าพเจ้าคิดว่าปีศาจเหล่านี้คงเป็นปีศาจทหารโบราณ ณ ท้องทุ่งแห่งนี้คงเคยเป็นสนามรบมาก่อน และเกิดการรบราฆ่าฟันกันอย่างนองเลือด มีนักรบเสียชีวิตไปมากมาย ล้มตายลงในขณะที่ได้รับบาดเจ็บ และโกรธแค้น ฉะนั้นวิญญาณทั้งหลายจึงมีแต่ความพยาบาทและดุร้าย ขณะนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยเกือบจะก้าวขาไม่ออกอยู่แล้ว มันหนักอึ้งไปหมด และนึกทอดอะไรว่าหากหมดกำลังล้มลง ข้าพเจ้าจะหลับตานิ่งฟุบหน้าลงกับพื้นดิน ไม่ยอมลืมตามองสารรูปอันน่าขนพองสยองเกล้าเหล่านั้นเลย เป็นอันขาด และเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ปล่อยไปตามยถากรรม ทันใดนั้นเองสายตาที่ทอดออกไปเบื้องหน้าก็เห็นตาลใหญ่สามต้นอยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้าเกิดกำลังใจขึ้นอีก แม้จะเป็นความหวังที่ออกจะเลือนรางอยู่บ้าง แต่เป็นสิ่งเดียวที่มีอยู่ ข้าพเจ้าจึงรวบรวมกำลังครั้งสุดท้าย แข็งใจวิ่งไปที่ต้นตาลสามต้นนั้น คิดว่าพอถึงก็จะรีบปีนขึ้นไป แต่ขณะที่ใกล้เข้าไปถึงนั้นเองจึงเห็นว่ามีม้าตัวหนึ่งยืนเล็มหญ้าอยู่ที่ใต้ต้นตาล ผูกเครื่องอานเรียบร้อย ความคิดที่จะหนีขึ้นต้นตาลเป็นอันล้มเลิก แต่จะใช้ม้าตัวนี้ควบต่อไป ด้วยความกลัวพอถึงข้าพเจ้าก็เผ่นขึ้นนั่งบนหลังเพราะปรากฏว่าม้าตัวนั้นไม่ได้ล่ามไว้ จึงกระตุกบังเหียนให้ออกวิ่ง แต่ม้าเจ้ากรรมตัวนั้นกลับผงกหน้า หันซ้ายหันขวาเหมือนกำลังตื่นตกใจ และไม่ยอมออกวิ่ง เมื่อข้าพเจ้าเหลียวไปดู ตายแล้วฝูงปีศาจเหล่านั้นใกล้เข้ามาจนเกือบจะถึงตัว มองเห็นดวงหน้าของมันซึ่งเป็นหัวกะโหลก ในตากลวงลึกโบได้ถนัด ซ้ำเอื้อมมือที่มีแต่กระดูกมากระชากตัวข้าพเจ้าอย่างหวุดหวิด เป็นการจวนตัวอีกครั้งหนึ่ง ได้แต่เอี้ยวตัวหลบไปหลบมาเพื่อไม่ให้มือของปีศาจนั้นถูกต้องตัวได้ นึกเสียใจอยู่บ้างที่ไม่ควรยึดเอาม้าตัวนี้เป็นที่พึ่งเลย ระแวงไปว่าฝูงผีเหล่านี้จะแกล้งเอาม้ามาลอดดักหน้าข้าพเจ้าไว้ และขณะที่ข้าพเจ้าขยับและเผ่นลงจากหลังม้าวิ่งหนีนั่นเอง มือก็ได้ไปถูกไม้เรียวที่เหน็บอยู่ข้างอาน และสมองก็สั่งงานไปโดยไม่ต้องใช้ความคิด กระชากไม้เรียวออกมาหวดแรงๆที่ท้ายม้า มันจะเพ่นทะยานพุ่งออกไปข้างหน้าปานพายุ ซึ่งพอดิบพอดีกับพวกปีศาจเหล่านั้นถลันเข้ามาถึง เป็นการพ้นไปอย่างหวุดหวิดที่สุด ข้าพเจ้าควบม้าออกไปอย่างเต็มฝีเท้า อีกสักครู่เมื่อเหลียวกลับไปข้างหลังข้าพเจ้าตกใจแทบสิ้นแรงหล่นจากหลังม้า เพราะเจ้าฝูงปีศาจเหล่านั้นยังคงไล่กระชั้นชิดเข้ามาเช่นเดิมไม่ห่างจากตัวข้าพเจ้าเท่าไรนัก น้ำซ้ำดูจำนวนของมันจะยิ่งมากขึ้นไปอีก เห็นเต็มทุ่งไปหมด ที่ร้ายก็คือมันออกวิ่งไล่กวดหลังมาอย่างไม่ลดละ แต่ละตนถือดุ้นฟืนเป็นอาวุธ บางตนก็ถือคบไฟมีลูกโพลงอยู่ เสียงที่ไล่มานั้นดังกึกก้องและอึงอนอย่างบอกไม่ถูก บางครั้งเสียงอู้มาดังเกิดพายุใหญ่ ทั้งที่ไม่มีลมพายุมาต้องกายข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าได้แต่ควบม้าต่อไปอย่างเต็มฝีเท้า เคราะห์ดีอย่างหนึ่งถึงหากจะเหนื่อยเมื่อยล้าเพียงไร แต่ข้าพเจ้าได้อาศัยนั่งบนหลังม้าพอผ่อนแรงได้บ้าง และในขณะที่พุ่งสายตาไปเบื้องหน้านั้นเอง กำลังใจและขวัญของข้าพเจ้าก็ดีขึ้นอีกเป็นกอง เพราะถัดออกไปเบื้องหน้านั้น เห็นวัด มีโบสถ์และกำแพงแก้วล้อมรอบ แสงเดือนสาดลงมาต้องกำแพงแก้วและผนังโบสถ์ขาวโพลนเห็นได้ถนัด ข้าพเจ้าดีใจ และมีความหวังเพราะที่วัด ก็ต้องมีพระ เวลานี้พระเท่านั้นเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าได้ ฉะนั้นจึงควบม้าตรงเข้าไปอย่างสุดฝีเท้า ข้างหลังยังมีฝูงปีศาจตามมาอย่างไม่ลดละ เมื่อม้าข้าพเจ้าไปถึงข้างโบสถ์นั้น เห็นหน้าต่างบานหนึ่งเปิดอยู่ มีแสงไฟลอดมาสลัวสลัว ข้าพเจ้าจึงชักม้ากระโดดข้ามกำแพงแก้วเตี้ยๆนั้น เข้าไปจนถึงหน้าต่างที่เปิดอยู่ แล้วขึ้นยืนบนหลังม้า โดยจับขอบโบสถ์โหนตัวขึ้นไป แล้วโดดเข้าข้างในทันที รีบปิดหน้าต่างเสีย จัดแจงลงสลักกลอนไว้ พอหันกลับมาก็เห็นพระภิกษุองค์หนึ่งกำลังนั่งสมาธิหลับตาเข้าฌานนิ่งอยู่ เบื้องหน้ามีเทียนจุดอยู่เล่มหนึ่งด้วยแสงไฟจากเทียนเล่มนี้เองที่ข้าพเจ้ามองเห็นจากหน้าต่างโบสถ์เมื่อแรก